โอเค สวัสดีครับ ก็นะครับอยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mega Monster นะฮะ หรือ Pocket Incoming นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับ จะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะ ก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมนี้ประมาณส่วนของ playlist นะครับ Mega Monster ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับที่ สุ่มกาชาแล้วกันโอเค หลังจากที่จบนะครับตู้ Legendary Bit War ไปที่เป็นใน Cosma เนาะหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าได้หรือไม่ได้ใช่ไหม ก็วันนี้ครับเป็นคิวของตู้การันตีเทพบ้างนะครับ ตู้การันตีเทพนะครับก็มีเรซิลัม S บวกกับพาวเกียนะครับพาวเกียนะมีแจกเคยมีแจกอยู่แล้วนะฟรีๆนะครับผมใครเล่นก็น่าจะรู้อยู่นะครับส่วนเรซิลัมก็โอเคนะครับเท่ทั้งคู่เลยเป็นมังกรคู่นะฮะใครชอบตัวไหนก็ตัวนั้นไป คือถ้าเป็น อย่างแอดมินเองผมเองเนี่ยผมไม่ได้เล็ง2ตัวนี้ไว้นะครับพอดีว่าเล่นทีมผีอยู่นะครับถ้าเกิดมีพวกผีพวกอะไรมาหรือนกว่างก็จะสุ่มตัวนั้นแทนนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเล่นเนี่ยก็สามารถที่จะสุ่มมาเล่นก่อนได้ แน่นอนครับหนึ่งเลยก็คือ S บวกพวกนี้มันเก่งกว่าพวก S อยู่แล้วนะครับผมโอเคก็การันตีอยู่ที่ประมาณ 20,000 เพชรนะฮะ อยู่ประมาณรอบที่ 8 ก็น่าจะออกแล้วแหละนะครับ ตอนนี้เพชรผมก็มี 40,000 ก็สุ่มได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครนะครับไม่มีเพชรหรือเพชรยังไม่พอเนี่ยนะครับ ก็มีกิจกรรมที่ แจกเพชรอีกหลายกิจกรรมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ด้านบนก่อนก็ได้นะครับ ที่ผมบอกนี่ไง community ตรงนี้นะครับเกิดใครยังไม่ได้รับพาวเกียร์นะก็มารับได้เห็นปะมันมีแจกอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเองถ้าเกิดว่าใครอยากได้โปเกมอนที่ใหม่กว่า หรือที่ยังไม่มีก็ไปสุ่มเรซิลัมก็ได้เริ่มกันที่กิจกรรม Diamond Rebate แล้วกันนะฮะสำหรับ Diamond Rebate ก็เป็นกิจคงค้างของเราเนี่ยแหละนะครับ ก็ใช้จ่ายเพชรเนาะ ก็ได้รางวัลตามนี้เลยนะครับ เริ่มที่ 2,500 ถึง 50,000 นะครับผมก็เป็นพวกอุปกรณ์ระดับสูงทั้งนั้นนะครับ อัปเกรด ก็รางวัลใหญ่ก็จะมีพวก rune นะครับ rune ทองนะ แล้วก็ Legendary Universal Shard นะครับผม เราก็จะมี Coin Rebate ตรงนี้นะครับ ใช้จ่ายทองนะครับ เมื่อกี้เพชรนะนี้ทองนะครับ ก็เริ่มที่ 5 ล้านถึง 1,000 ล้านนะครับ รางวัลก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อัปเกรดที่เป็นพื้นม่วง แล้วก็ อาจจะเป็นพวก Legendary นะครับ Universal Shard นะครับผม ก็มาลองทำกันดูได้ตรงนี้ วิธีทำเนี่ย Coin Rebate เนี่ยเคยอธิบายไปแล้วนะฮะ ว่าให้เอาพวกโปเกมอนเนี่ยมาย่อยแล้วก็รวมใหม่ย่อยแล้วก็อัปเกรดใหม่ย่อยอัปเกรดใหม่ทำวนไปเรื่อยนะครับ แนะนำเอาตัวเทพๆมาทำนะฮะ มันจะเสียเวลานิดนึงนะครับ แต่ว่าอัตราการใช้ทองของมันเนี่ยจะขึ้นมาไวอยู่นะครับ ต่อมานะฮะก็ไปดู Time Limit กันนะครับสำหรับ Time Limit ก็มีโปเกมอนเทพก็มี Darkrai เนาะ Darkrai นะครับ แล้วก็ โอเค Rune Shaper Pack นะครับ ก็เป็นแพ็คของ Rune นะฮะมีแจกเพชรอยู่ 500 นะครับ นอกจากการแจกเพชรเราก็มีแจกพลังกายด้วย ก็ดูพลังกายอย่างผมใน 2001 เดี๋ยวผมก็ต้องเอาพลังกายไปใช้ก่อนนะมันเต็ม แล้วก็จะมีแพ็คของอุปกรณ์เนี่ยจะมาทุกอาทิตย์เลยนะครับผมมาทุกอาทิตย์เลยแพ็ค1กับแพ็ค2เนี่ยแจกอย่างละ 100 เพชร เป็นพวกอุปกรณ์สีทองนะครับ Legendary Equipment นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีเรคอซ่านะครับ 100 เพชรนะครับ เป็น 800 แล้วนะฮะ แล้วก็มีเจเนเซกอีก 100 เพชรนะครับ เป็น 900 นะครับผม แล้วก็มีเซอร์เนอาร์ตนะครับ นี่สุดยอด support อีกตัวหนึ่งนะครับ แจก 500เป็นเท่าไหร่ละ 1 2 3 4 900 1,400 เซครอมนะฮะมีเลซิลัมแล้วก็มีเซครอมตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เป็น 1,900 นะฮะ แจกไปเลย แล้วก็เซราบีนี่ support ตัวหนึ่งนะครับผม หลาย 2,400 ใช่ไหมฮะ 50 15 20 2,400 นะครับ เมโลเอต้าอีกเป็น 2,900 นะครับผม 2,900 แล้วก็แพ็คนี้ครับ หมวกซามูไรนะครับ เป็น 3,400 นะครับผม 3,400เดี๋ยวผมไปใช้ก่อนนะครับ 3,400 แจกเพชรเยอะมากนะครับ เกมนี้แจกเพชรเยอะจริงๆนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ที่ว่าจะไม่มีเพชรใช้นะครับ เดือนเดือนหนึ่งได้เป็น 20,000 เพชรอะได้เยอะมากๆเข้าไปดูกิจเดิม เมื่อกี้แจกไปแล้ว 3,400 ใช่ไหม นี่แพ็คหัวซามูไรนี่ครับ ที่ให้ดูเมื่อกี้แล้วก็มี super sale ตรงนี้ 3,500 นะครับ เป็นอุปกรณ์ดาบนะ นี้อีกอันหนึ่งครับ เป็น 4,000 นะครับผม อุปกรณ์ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็น Skip Scope นะฮะ อันนี้เรื่องเพิ่มเลือดแล้วก็ damage bonus แรงขึ้น 8% นะครับ นี่แจก 500 เพชร โอ้โห 5,000 แล้วนะตรงนี้แจก 5,000 เพชรแล้วนะ แล้วก็มีกิจนะครับ แลก item นะ ไหนบ้างเดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวดูพวกแจกเพชรให้จบก่อนแล้วกัน ตรงนี้อีก 500 นะครับ เฮ้ย แจกเยอะมากนะครับ เนี่ย 5,500 นะ เอาเป็นว่าตรงนี้แจกเพชรอยู่ 5,500 นะครับ 5,500 นะจำไว้ก่อน ที่ผมพามาดูตรงแพ็ค Super Sale Super Sale 3อ๋อ มีอุปกรณ์อยู่ 3 แบบนะครับ แล้วก็มี Hell Item Exchange นะครับ เราก็หา item ตรงนี้มานะครับ เป็น Health Core นะครับ Health Core แลกของได้ เป็นพวกสีม่วงนะ เป็นพวก Epic Universal Stone นะครับ เอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์นะฮะ มีทั้งสีม่วงสีทอง รวมไปถึงนี่เลยนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ก็สามารถแลก Resonance Element นะครับ กับตัว Furry Claw ได้นะครับผมตรงนี้ หมดแล้วไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีอีก 2 อันนะนี่จะเป็น Explorer Device Hunt นะครับผม 5 ครั้งนะครับผม 5 ครั้งจนถึง 150 นะครับ ก็ได้ของตามนี้ แล้วก็ไปสุ่มกาชา Trinket Card Draw ตรงนี้นะฮะ รับรางวัลตั้งแต่ 10 ครั้งจนถึง 300 นะครับผมก็จะได้รับรางวัลนะครับเป็นผลพลอยได้เฉย ต่อมานะครับ ไปดูในส่วนของ Reward กัน ในส่วนของ Reward นะ ก็จะมีพลังกายตรงนี้นะครับ เราก็จะมีนี่ครับโค้ดโกนะฮะ ก็คือใช้จ่ายทองนะฮะ ตั้งแต่ 300,000 นะครับนะจนถึง 12 ล้านนะครับ ก็จะได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมอื่นผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน ไอพวกนี้เป็นตัวอัปเกรด sphere แล้ว อันนี้น่าจะรู้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่จะพูดถึงเนี่ยจะเป็นไอเทมชิ้นนี้ Hell Core ที่เอาไว้ใช้แลกของจากเมื่อกี้นะครับ ก็คือได้จากตรงนี้นะ เพราะว่า Hell Core เนี่ยมันเอามาแลกตรงนี้ไงที่ผมบอกนี่ ก็ง่ายๆเลยนะครับ อย่าพลาดนะครับ คุณจะได้ไอเทม 2 ชิ้นนี้ Resonance Element นะครับ กับตัว Fairy Claw นะ หายากนะครับที่เป็นสีทองนะ ก็มาทำกิจกรรมควบคู่กันไปนะครับ แล้วก็มีการลง Aether Paradise นะครับ 3,000 แต้มจนถึง 20,000 ก็ได้ของตามนี้ ลง dungeon ระดับยาก 6 ครั้งนะครับ จนถึง 50 ครั้งนะฮะ แล้วก็ Aether Paradise Aether Paradise มี 2 อันเลยนะ แล้วก็ Arena Point นะครับ 16,000 จนถึงเท่าไหร่ ไม่ใช่ 16,000 3,000 จนถึง 20,000 นะฮะ นี่ Arena Point นี่ขออภัยครับ 4 แต้มนะครับ จนถึง 20 นะครับ แล้วก็ลง dungeon แบบปกตินะครับ 30 ครั้งจนถึง 240 นะครับ ก็ได้ของตามนี้ ผมลงไปเมื่อกี้ผมก็จะได้มานะครับอย่าลืมมาลงกันนะครับ กิจกรรมมีเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็นี่ครับ 7 Day Login นะครับ อย่าลืมมาล็อกกันนะครับ ก็จะได้มานาฟี่ไปนะ โอเค ก่อนที่เราจะไป Value Pack เนี่ย เราก็ไปใช้พลังกายสัก2รอบ โอเค ใช้ไปเลยไม่ต้องสนใจ มันได้เยอะอยู่แล้วนะครับ โอเค ต่อมาไปดู Value Pack กันนะครับ Value Pack ก็มีเพชรแจกอีกเช่นเคยเนาะ อีก 100 นะครับ 3 แพ็คแรกเนี่ยจะ 100 หมดนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครเติมนะอาจจะมีบ้างพวกตัวกระชายเฉย ก็มันจะมีคิวเลมนะฮะ 100 นะครับ ก็เป็น 4 แล้วนะครับ นี่กรอบรูปเป็นอีก 500 เป็น 900 นะครับ แล้วก็ตรงแพ็คพวกนี้ แล้วก็สุดท้ายเป็นเซราวาไล่100 ครับ เป็น 1,000 นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตู้ value pack กับตู้ time limit เนี่ยจะแจกเพชรอยู่ที่ 6,500 นะครับผม 6,500 นะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็จะมี World Boss ให้เล่นอีกนะครับ กิจกรรมเยอะมากนะ World Boss แกงก้า แล้วก็นี่เลยนะครับ กิจเข้าใหม่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Lucky Flip นะฮะ Lucky Flip ก็จะมี skin ตัวนี้ด้วยครับ เป็น skin Zapdos นะฮะ skin Thunder นะครับ แล้วก็มี Metamon S บวก แล้วนี่เลย skin จิราชีครับ Magic Tailor นะมีอยู่ 3 ชิ้นที่น่าสนใจนะครับผมก็สำหรับรางวัล Lucky Flip รอบแรกเนี่ยจะเป็นเพชร 2024 นะครับ มันก็จะให้เราเปิดก่อน 2 อัน ฟรีๆก่อนวันละ2อันเราก็เปิดไป ถ้ามันเปิดเจอเพชร 2024 มันก็จะ flip ไปอีกหน้าหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะเปิดมากกว่า 2 ครั้งนะครับ เราก็ทำภารกิจทางด้านขวามือนะครับ ก็เริ่มกันที่นะครับ เติมเพชร ใช้จ่ายเพชร ลง Fortune 5 ครั้ง เดี๋ยวผมจะลงให้ดู อย่างเงี้ย ลงไป จะได้กดได้เยอะๆ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อยอาจจะเกิน 10 นาทีนะครับ เพราะว่าผมจะให้เห็นไงว่า มันเป็นยังไงได้มา 2 ครั้งเห็นปะแล้วก็จะมี Challenge Arena 5 ครั้งนะครับ ก็วิธีก็แนะนำเลยถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจเล่นก็ Challenge ไปเลยรอบเดียว 5 ครั้งแบบนี้ เพราะว่าอันดับมันไม่ขึ้นใช่ไหม นี่ก็ได้มา 3 มาแล้วครับ แล้วก็มี Purchase Stamina 2 ครั้ง ผมก็ซื้อสัก 2 ครั้ง เพิ่มไปเลยนะครับผม ก็เป็น 4 เห็นปะ สุดท้ายมันก็จะเหลือแค่เรื่องเติมเพชรกับใช้เพชร นะครับผมแค่นี้เองนะฮะเราก็จะเปิดได้อีก 4 อัน เราก็เปิดไป ถ้าเราโชคดีเราก็จะเจอเพชร 2024 มันก็จะฟลิปไปอีกหน้าหนึ่งโอเคไหม เราก็เปิดไป มันขึ้นอยู่กับดวงเรานะ โอเค ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับ กิจก็จะมีเล่นอยู่ 3-4 วันนะฮะ รางวัลก็จะเป็นพวก skin นะครับ ต่อมาก็จะมีกิจ customize นะครับสำหรับสายเติมเนาะ ก็เลือกได้ครับตั้งแต่เหรียญหนึ่งเราก็จะเลือก item ของเราได้ เราจะได้ละนี่เป็นโปเกมอน นะครับ ช่องถัดไปเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับประมาณนี้นะครับ จนถึงในรางวัลสูงๆเลย 99 เหรียญเนี่ย ก็จะมีเพชรแน่นอนนะ เพชรมันจะ base ให้อยู่แล้ว 6 ตามที่เราเติมเลยนะครับ 1 เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 1,200 จนถึง 64,000 หลังๆเนี่ยก็จะมีพวกของ rare นะครับ เราจะเลือกเลยเราอยากได้ชิ้นไหนนะครับ 1 ใน 3 เลือกเลยนะครับ เห็นปะ ประมาณนี้ก็ลองมาเลือกได้นะครับ คุ้มทุกอันนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นกิจวงล้อนะครับ ก็มี Lucky Spin วงล้อเติมเพชรนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในคอสมายังอยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้นะ ใครที่ยัง bid war ไม่ได้นะครับ ของเมื่อวานนะ ก็มาลุ้นตรงนี้ได้อีกต่อหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ก็ไม่มีกิจบวก1เนาะ คูณ2ก็ไม่มีนะครับ หลักๆก็หมดละประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็แจกเพชรอยู่ที่ประมาณ 6,500 นะครับ แล้วก็มีเทพเข้ามาเยอะเลยนะครับ การันตีจะเป็นเรซิลัมกับพาวเกียนะครับ แล้วก็จะมี อีกที่น่าสนใจหนึ่งก็คือ ที่มันเป็นกิจแลก item ครับ แล้วก็ Lucky Flip เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ โอเคครับผมก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้าใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ